สวัสดีครับ คำปอยร้อยเรื่องมวยไทย ep ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คลิปนี้พบกับแรมโบ้สายพันธุ์ใหม่ โบวี่ ส.อุดมสรปะทะกับทาคาอากิ อูเมโนะ นักชกชูตบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่น เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือ สองพันสิบ ในศึกชูตบ็อกซิ่ง สองพันเก้า บูชิโด ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของชูตบ็อกซิ่ง กติกาชูตบ็อกซิ่งทุ่มได้จะทุ่มผ่านเอว ผ่านไหล่ ผ่านแขน ล็อกคอได้ แต่ห้ามใช้ศอกตีเข่าได้ก็โอเค ในพิกัดน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม กำหนดกี่ยกก็ไม่ทราบ ที่กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เพื่อไม่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอาละมาแล้ว พิธีกรบนเวทีประกาศอะไรก็ไม่รู้คลิปนี้เราได้มาไม่มีข้อมูลอะไรมากนักนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าอยากจะให้ดูนั่นเองพอดูแล้วแม่มวยนี่มันน่าดู จากนักมวย ชูตบ็อกซิ่งที่ไม่เคยแพ้ใคร มันสุดยอดขนาดไหนณตอนนั้นโบวี่ ส.อุดมสรของเราก็อายุ ยี่สิบหก ปีนะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรมาแล้ว ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปีแล้วล่ะ แล้วยัง ทาคาอากิ อูเมโนะ อายุตอนนั้นก็ สามสิบสาม ปี อายุปัจจุบันก็ สี่สิบเจ็ด ปี แสดงว่าห่างกันนี่ เจ็ด ปีเนาะ อ้าว สูงต่ำดำขาวไม่ว่ากันสูงตั้งเท่าไหร่ล่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หรือเปล่า นี่ ความสูงของเขาละสูงกว่าได้เปรียบกว่า ไม่ว่ากันเป็นยังไง กรรมการโอ้ยชูตบ็อกซิ่งนี่ก็หมายถึงว่าแม่ ก็เป็นกติกาหนึ่งคล้ายๆเอายูโดมาบวกกับคิกบ็อกซิ่งอ้าวฟังเด้อกติกานี่ห้ามใส่ศอกเนี่ยตัวนี้มักศอกอยู่แม่นบ่ล่ะเออเขาห้ามนี่งานนี่เข้าใจเนาะเออแต่ว่าตีเข้าได้ไหมจับทุ่มได้เด้อนี่ระวังให้ดีกระจับสันเถาเอาชกเอาตัวมือกันทำไมโอ้สูนี่ก็ได้ เข้ามุมไปเอาพี่เลี้ยงกับนักมวยต่อยเอ้ยจะตีมุดนวมกันก็ไม่โดนมืออะไรกันสุยปึ๊ดมันนึง เอาณตอนนั้นอายุยี่สิบหกปีสำหรับโบวี่ ก็ไม่ธรรมดาเป็นแชมป์ราชดำเนินแชมป์โอ้เยอะแยะอืมเนาะ เป็นแชมป์มวยไทย รุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัม แล้วก็แชมป์สภามวยไทยโลกอีก แชมป์อะไรอ่ะ แชมป์ประเทศไทย ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ยกแรกแหกหมานครับ อ้าว โบวี่ของเรากางเกงขาสั้นนี่แหละ เอาแองเกิลแดง อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชม หมัดเจอหมัดนี่ เอาเข้าไปสิ มีทุ่มจะทุ่มด้วยไหล่ด้วยเอวด้วยอะไรก็แล้วแต่ไม่สนโบวี่ แรมโบ้สายพันธุ์ใหม่เดินหน้าฆ่าลูกเดียว ยังไง โอ้โห โอ้หมัดธรรมดาซะที่ไหนล่ะเออมะขามข้อเดียว บักขามข้อเดียวว่าสันทอเอาล็อกล็อกของคอยยังไง อ่า ถ้ามีคะแนนนะครับ จับทุ่มจับ ล็อกอะไรได้นี่แม่ เอาสิ เอาสิ เตะล่างไว้ก่อน อ่า หลบหมัด โอ้โห หลบได้อีก หลบได้อีก ปักเข้าไป ปัก โอ้โห โดน โอ้เฮ้ย เฮ้ย นับไหม โอ้โห โดนเลย อัปคัตเมื่อกี้หงายท้องภาวะเลยบุ้ย ยกไหล ไม่เป็นไร ผมเสียหลักเฉยๆ มันเน็ตคอยไหมว่าหันไหม <laughs> ยิ้มเลย สุดหล่อ อืม อายุห่างกันสะเอ้ย โดนมั่ง ยังไง เฮ้ย เอาละเว้ย คนละนับ เฮ้ย ใส่ไปปลายคางเลย ยิ้ม <laughs> ยังเอาคนละนับ ยกแรก คนละนับ ยังไงต่อ เอาใครดีใครอยู่แรก โอ้ยโดนอีกแล้ว เอาเอาสิ เอาสิ โอ้ยใส่หมวกกันน็อก เอา เอาคืนมั่ง เออหมัดมาก็หมัดไป เตะเป็นไหมศอก ศอกไม่ได้ เอาเข่า โอ้โห หมัดสอยดาว อัปคัต ไม่ หมัดเวี้ยงควาย <laughs> มีด้วย ยังไงต่อเสียบเข่าสิครับ ล็อกได้ทุ่ม ทุ่ม รอทุ่ม เอา ทุ่มด้วย หักด้วยเอว หรือด้วยไหล่ หรือด้วยมือ โอ้โห เหนื่อยแทนเลยครับ จะผ่านแขนหรือผ่านไหล่หรือผ่านสะโพกอะไรก็แล้วแต่ทุ่มได้ จัดไป อืม ตกลงนี่แหละคือชูตบ็อกซิ่ง โอ้โห ขวาซ้าย ซ้ายขวาคืน เอาพี่ต่อยน้องท้องน้องต่อยหน้า เอาสิ โอ้ย เราอายุอ่อนกว่า เอาสิ เอาสิ อ่อนกว่ากี่ปีครับท่านผู้ชม เอ้ย เจ็ดปีสิ เออ อ่อนกว่าเจ็ดปี กลัวที่ไหนล่ะ เออ ยี่สิบหกปีกับสามสิบสามปี แต่หน้าอ่อนๆเนาะ หน้าตาดีด้วย สูงด้วย สูงร้อย อ้าว สูงกว่ากันประมาณสิบเซนติเมตร ปักเข้าไป ยังไงต่อ เหนียวคอตีไม่เป็นไร ไม่ห้าม ก็ไม่ว่ากัน ปัก โอ้โห ยังไงต่อ คำยัน คำยันวัดระยะ คำยันไม่มีคำยันครับ เออ โบวี่ของเราอัดอย่างเดียว ออกหัวไหล่ ปักเข้าไป ไม่มีวัดระยะครับ เออ แต่นักมวยญี่ปุ่น ทา ทาคาอาเกะ อืม อูเมโนะ <laughs> มีคำยันวัดระยะด้วย โอ้โห สาวยุ่งสาวใหญ่ไม่แพ้ใครเลยเหรอ ไม่เคยแพ้เหรอ โดนกระแทกเข้าไปเป็นยังไง หน้าปากแตก โอ้โห เลือกกันเดา อืม ขี้มูกทำไมสีแดง โอ้โห หมดยกพอดี <laughs> อุ้ยเหมือนจะคาใจยังไงไม่รู้ แตกอะจมูกแตก อืมดูดิขี้มูกแดงออกเลยอ่ะ โอ้โห น่ารออ่ะดูดิโดนตัวไหนปักเข้าไปโอ้ยนี่เหมือนโดนผลักไปด้วยนะเนาะ หงายท้องเอ้ยนี่ของเรานี่ชัดเจนไหมนี่สอยคางเอ้ยผมว่าโดนเด้ผมว่าโดนเด้วันเออเสียจังหวะเซ่อๆนะ เบาอีสานเลยยิ้มเลย <laughs> สุดยอดเอายกที่สองโอ้โห ผู้สาวผู้สาวครับว่าตัดนะครับภาพนี้จะไม่ตัดสำหรับมิตรรักแฟนมวย <laughs> โอ้ยังไงต่อโอ้โหจมูกแตกอะเนาะ ขี้มูกแดงออกเลยอ่ะอืม เอามาดูยกสองตามที่ผมขึ้นปกไว้แม่หนวดแดงด้วย เออทาคาอากิอูเมโนะอืม นักชกชูตบ็อกซิ่งกำหนดกี่ยกไม่ทราบครับเพราะไม่มีข้อมูลอะไรเลยไม่ว่ากันนอกยกไหนก็ยกนั้นแหละเอา ยกนี้อย่ากระพริบตาไม่มียกสามครับท่านผู้ชม อย่าเข้าห้องน้ำอย่าไปล้างถ้วยล้างจาน รออยู่นี่แหละอืมเอายังไงยังไงต่อเอาเช็ดพื้นให้เรียบร้อยเดี๋ยวนักมวยลื่นโอ้โหหน้า เป็นแผลเหมือนกันเนี่ยโดนอ่ะเออเอาสิยกสองอย่ากระพริบตามีน็อกมีนับอีกไหม เอาสิยกแรกได้คนละนับ ยกสองแล้วยังไงโอ้โหหมัดนี้เอาโดนแล้วเอาโอ้โห ไปแล้วไปแล้วยังไงโอ้โหตามเลยอ่ะตามติดคิดตังยังไงไม่สนเออนี่แหละมวยบุกของเราหายใจไม่ทันต้องหายใจทั้งเหงือกแล้วหายใจทั้งเหงือกแล้วโอ้โห โอ้โหแรมโบ้ไม่เสีย ไม่เสียสายพันธุ์ใหม่อืมถ้าบอกแรมโบ้เก่านี่แม่สุดยอด เดินหน้าฆ่ามันอย่างเดียว อืม ซ้ายเอ้ยขวาซ้ายวัดระยะด้วยหนึ่งสองหนึ่งสองยังไงอ่าไม่โดนถากของเราไปนิดเดียวออกคึกออกภาษาอีสานว่าคึกออกหรือยู่ออกหรือผลักออกนั่นแหละเฮ้ย โอ้โหแผลแตก ไล่เข้ามุมเอา เข้ามุมพุ่นเข้ามุมพุ่นหมอนี่แม่ ดูดูแพทย์หน้าดูหน้าแพทย์ดิครับแพทย์ประจำสนามอ่ะ หน้าเงเกแสดงว่าอาการน่าเป็นห่วงใครใครเขาก็เตือนดูสิ เยอะนะเนี่ยดูเอ้ยดูดิโอ้โหขี้มูกแดงอ่ะ หางคิ้วแตกอีกตาแตกอีกโอ้ยอะไรแตกมั่งนี่ เหมือนเลือดออกตาด้วยอ่ะปักเข้าไปสโลดูสิปักเข้าไปหนึ่งสองสามสี่ห้า <laughs> คำปล่อย วืดแล้ววืดก็โดนดิโดนลงโทษทันทีโอ้โหดูหน้าแพทย์ดิแพทย์ประจำสนามอ่ะ เหมือนบอกบุญไม่รับเลยอ่ะ เศร้าสละเอาแค่นี้เนาะโตเนาะไม่ได้ครับผมอยากต่อยครับอืมโอ้เอาต่อกรรมการบอกว่าชกได้ก็ชกครับท่านผู้ชม เอาดูสิ เปิดแผลไปแล้วอุ้ยโดนเฮ้ยอะไรอะไรบ้าเลือดแล้วเว้ยบ้าเลือดแล้วบ้าเลือดแล้ว หยุดหยุดอย่าอย่าอย่าหยุดบ้าเลือดแล้วกะแลกหมัดไม่มีเตะโอ้คุกเข่ายังไงต่อกรรมการแยกแยกแยกยังวะ เอาต่อ เอิกขี้โพ่อีกทีหนึ่งคือพุงกะทินั่นแหละยังไงต่อปักเข้าไป อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเบียดเข้ามาไม่มีถอยอยู่แล้วแลมโบ้น้อย แลมโบ้ใหม่ โบวี่สออุดมสอนเอาสิเอาสิโอ้โหเลือดออกเฮ้ยเฮ้ยเป๋เฮ้ยเราโดนแล้วโดนแล้ว โดนโดนครับพี่น้องเอ้ยเออไม้ปักเอ้ยตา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 ยโอ้ยตายตายตายซอยแด้ซอยแด้โอ้ยนี่รอจังหวะนี้ทุ่มเข้าไปได้แล้วคะแนนหนึ่ง <laughs> มีทุ่มแล้วก็ แม่โอ้โหเลือดเนี่ยผมลงปกอันนี้แหละครับ สุดยอด โอ้โห ดูดิหนวดแดงอ่ะมีหนวดแดงด้วยขอบตาเลือดว้ายโดนเฮ้ยได้กี่นับแล้วเนี่ย โอ้โหคุกเข่าเลยไม่เป็นไรครับสู้ได้อืม อย่ากระพริบตาครับ เอาละได้อีกแล้วหนึ่งนับยังไงต่อบ้าเลือดแล้วเหรอบ้าเลือดเหรอแลกสิครับเป็นอะไรคำยันคำยันยาวกว่าคำยันไม่สน ไม่สนคำยันเหรอปาเข้าไปแลกแล้วครับแลกแล้วไม่สนเดินเขาอย่างเดียว ไม่รู้ใครเป็นไผไม่รู้แลมโบ้อีสานน้อยเหรอ <laughs> ไงเอาสิโบวี่อืม เอาไปเลยนั่นชาวกาฬสินธุ์โอ้โหลงไปแล้วยังไงนับโอ้ยคานคลานกี้ก้อยกี้ก้อยเลยเอากรรมการไปไหนไปไหนนับเมื่ออาการน่าเป็นห่วงโอ้โหทั้งดูบาดแผลครับเรียบร้อยโรงเรียนเฮ้ยใครโยนผ้าขาว <laughs> ดีใจมีโยนผ้าขาวด้วยเหรอ อืมดีใจกันเลยล่ะครับ นี่แหละที่บอกว่าไม่เคยแพ้ใคร เจอมวยของเราพันอึดอะเดินหน้าละค่ามันเป็นยังไงโอ้โหดีใจเหนือคำบรรยายครับ อืมเอาไปขอโทษขออภัยขอโทษขออภัยได้หล่ะเด้อโอ้พี่เด้อ โอ้โห โอ้โหหน้าบอกบุญไม่รับเลยครับ เออเจ็บปวดรวดร้าวนุ่นพี่เลี้ยงยกมือให้เลยหัวแม่โป้ง <laughs> เมื่อกี้ อ่ะสมควรแก่การเวลานะครับเนาะประมาณแค่นี้แหละโอ้โหเจ็บปวด คือ ยอมรับเลยว่างานนี้อาการหนักโอ้โหได้ถ้วยรางวัลไม่ลอกไม่ดำแต่จำนำไม่ได้ครับสีทอง <laughs> โอ้โหดูที่หน้าปากจมูกโอ้ยจะร้องไห้เหรออืมเจ็บหัวเหรออืมสงสัยกินข้าวต้มไม่ได้ อืมสงสัยกินขนมจีนไม่ได้ <laughs> โอ้ดูสิครับ เนี่ยภาพนี้แหละภาพเลือดชุดนี้แหละที่ผมเอาลงปก ไม่รู้ว่าจะผ่าน ผ่าน YouTube เขาให้ลงหรือเปล่าไม่นะวัดดวงก่อน ถ้าไม่ให้เดี๋ยวผมเปลี่ยนปกใหม่ก็แล้วกัน อืม เพราะว่าดูแล้วมันหวาดเสียวดูแล้ว คือมันอาจจะเป็นกฎข้อห้ามอย่าทำหวาดเสียว รูปโอ้โห มีเข่าเสยขึ้นหน้า มีหน้าล่ะ ดูที่ไม่น่าลุกเลยอ่ะ เออ โอเค พี่เลี้ยงก็ ประกาศชัยชนะเหนือดินแดนซามูไร โบวี่ ส.อุดมสรได้รับบาดแผลบนหัวคิ้วเหมือนกัน สุดยอด
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ